สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ วันนี้รีวิว นะ สักหนึ่งคันสวยๆวันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถ มิตซูบิชิไททันนะครับนี่ใครใช้ไททันตัวนี้อยู่นะครับไททันนี่ นะฮะโฉมหน้าตาแบบนี้ภายในแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ปี โน่นนะฮะสิบสี่ สิบห้า สิบหก จนถึง สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยนะครับ เบาะภายในก็จะเปลี่ยนกันนิดนึง แต่เบาะแคปเนี่ยข้างในนี่ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ คันนี้ทำหุ้มเบาะแบบสวมทำเบาะแคปแล้วก็ทำปูพื้นเดี๋ยวผมรีวิวใกล้ๆให้ดูนะครับว่า คันนี้หลังจากทำเสร็จไปแล้วของเดิมเป็นเบาะหนังนะครับนะเราก็ทำสวมไปได้เลยคันไหนที่เป็นเบาะผ้าก็สวมได้เลยเช่นเดียวกันนะครับเบาะแคปเราก็ทำใหม่นะฮะเอาของใหม่มาแทนที่ทั้งหมด เริ่มตั้งแต่หุ้มเบาะเลยครับนี่คือหุ้มเบาะงานแบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับนี่สีชานะครับชานี่เป็นสีสีเหลืองชานะฮะเย็บด้วยด้ายสีครีมนะครับมีสลับแลบด้วยสีดำนี่นะฮะสีดำจะเป็นอย่างนี้ นะครับนี่นะฮะ สีเหลืองชาสลับสีดำได้เย็บสีครีมนะครับนี่คืองานสวมนะครับมองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นงานสวมดูครับดูชัดๆกันนะครับนี่คืองานสวมนะฮะแต่ก็มีจุดยืดหยุ่นบ้างตรงกลางเนี่ยนะฮะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยจะตรงนะครับจะไม่ย้วยไปย้วยมานะครับเราใช้ด้ายไนล่อนนี่อันที่เห็นตามปลายเล็บผมนี่คือด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะด้ายเบอร์ใหญ่ๆนะครับไม่ใช่ด้ายเย็บผ้าตัวนี้เป็นด้ายสำหรับเย็บหนังด้านหลังเราทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็จะหนังที่ใช้นะเป็นหนังลามิเนตนะฮะเกรดพรีเมียมนะครับอ่าหนาแล้วก็หนึ่งมิลเต็มมีฟองน้ำห้ามิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดด้านหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับหน้าสัมผัสเนี่ยนะก็จะเป็น ทั้งหมดลงสามชั้นทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะด้านหน้าสัมผัสนี่นะฮะเป็น สามชั้นเลยนะครับมีหนังมีฟองน้ำมีผ้าทีคอร์ดนะครับ ผ้าทีคอร์ดเป็นแบบไหนเอาดูกันนี่คือตัวอย่างงานเกรดพรีเมียมของทางร้านนะครับหนังตัวหนานี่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 งานที่ก่อนที่จะมาเป็นหน้าสัมผัสก็จะเห็นหนังแบบนี้แล้วก็มีฟองน้ำห้ามิลแล้วก็จะมีผ้าทีคอร์ดเสริมข้างหลังนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบอร์อะไรนี่คือเกรดตัวหนานะครับใช้กันทนทนนะ กรรมวิธีนะครับเราสั่งหนังมาจากโรงงานหนึ่งมาประกอบอีกโรงงานหนึ่งนะครับประกอบปุ๊บรีดด้วยความร้อนลงไปแต่มันจะไม่ร่อนง่ายนะครับตรงนี้เพราะว่าเรารีดด้วยความร้อนเขาเรียกว่าลามิเนตนะครับลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดคือการประกบโดยการรีดความร้อนลงไปเหนียวทนนี่ครับเหนียวทนคืออย่างนี้ นะถ้าทั่วไปเนี่ยเขาจะประหยัดเขาจะใช้ผ้าเขาเรียกว่าผ้าสปันพอเอาเล็บขูดนี่ก็จะเป็นขุยเวลานั่งเสียดสีมันก็จะเป็นขุยนะครับแต่ของเราไม่ทนทนคืออย่างนี้เลยนะครับทางร้านนี่รับประกันปีแตกใกล้การเย็บให้ถึงสามปีเต็มนะครับนะฮะนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับเสร็จแล้วเบาะแคปนะของทางร้านเรานะเราปรับหลังให้เอียงนะครับเหมือนเราขับรถตรงอ่ะกับกับเอ่อหลังตรงกับหลังเอียงนะครับอ่า เวลาอยู่ในรถปุ๊บเนี่ยหลังตรงนะขับรถได้ไหมก็ขับได้นั่งได้ไหมก็นั่งได้แต่ว่าหนังเอียงจะนั่งสบายกว่านะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูให้น้องเขาไปลองนั่งนะครับอ่าลองนั่งเหมือนคนขับรถทั่วๆไปนะฮะอ่าเอาสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบ
อ้าวร้อยหกสิบก็จะนั่งนี่สบายๆประมาณนี้อ่าเรามานั่งข้างหลังนะครับ นะถ้าเป็นคนเตี้ยขับรถสูงร้อยหกสิบนี่พื้นที่เหลือเฟือ เห็นไหมครับแต่ถ้าคนตัวขายาวนะครับถ้าเป็นตัวขายาวเนี่ยนั่งเบาะก็ต้องถอยออกมาพอถอยออกมาปุ๊บพื้นที่ตรงนี้ก็จะชิดนะครับชิดอย่างนี้นะฮะถ้าคนหลังนี่ตัวสูงด้วยก็ต้องขยับมานั่งฝั่งนี้นะครับนี่คือเวลาเราทำรถแคปให้นั่งสบายๆก็คือหลักการคือแบบนี้นะครับนะ คนที่ใช้รถแคปสามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงนะต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้านี่ก็จะนั่งสบายๆแต่ถ้าสูงเกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็แนะนำมานั่งฝั่งนี้เพื่อที่เบาะฝั่งนี้ก็สามารถสไลด์ได้เพราะว่าคนขับต้องนั่งท่าที่สบายที่สุดในการขับรถนะครับเบาะแคปฟองน้ำฉีดอันนี้นะคะสามารถจะถอดเอ่อเปิดเอาเครื่องมือจากข้างหลังมาข้างหน้าได้นะครับนี่เปิดเอาอย่างนี้เปิดได้ทั้งสองอันเลยนะครับเปิดเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับ เปิดได้อย่างนี้ นะทางร้านเราเนี่ยครับเราออกแบบมาเนี่ยครับเพื่อจะทำให้แบบคุ้มค่ากับการใช้งานมากที่สุดฟองน้ำฉีดเหมือนกับฟองน้ำเกล็ด โรงงานประกอบรถยนต์เลยนะครับก็คืออย่างนี้เสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับทำหลังให้เอียงนะเอียงยังไงนะครับก็เอียงเหมือนเราขับรถแล้วก็ตัวนั่งก็เฉียงอย่างนี้ให้เกตหลักการเดียวกับตัวเบาะหน้านะครับฟองน้ำฉีดของทางร้านนะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะ ฉีดปุ๊บเนี่ยนะเป็นขึ้นโมมาเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในนี่โครงเหล็กอยู่ข้างในเนี่ยนะครับโครงเหล็กก็วิ่งฟื้อฟื้อฟื้อเพื่อต้องการความแข็งแรงนะฮะแล้วก็เราก็ล็อกน็อตเบอร์สิบนะครับตรงข้างๆตำแหน่งเดิมนะฮะของรถไททันนะครับมันจะมีช่องรูตรงนี้แล้วก็เจาะ ฟองน้ำที่เข้าไปนะครับแล้วก็ไปยึดตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็นี่ฟองน้ำตัวนั่งตัวฉีดทั่วๆไปที่เจอปัญหาก็คือเวลาใช้รถนะนะครับฟองน้ำที่เขาแถมให้ก็เบรกแล้วหล่นฟองน้ำก็จะยุบแบนส่วนมากก็จะใช้ฟองน้ำเกรดต่ำแบบนี้แต่ถ้าเป็นเกรดดีขึ้นมาหน่อยตามร้านเบาะทั่วไปเขาเรียกว่าเสริมฟองน้ำพวกฟองน้ำอัดงานก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ของทางร้านไม่ของทางร้านเราใช้วัสดุเกรดอย่างนี้เลยนะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับคือเราใช้ เกรดฟองน้ำฉีด เพื่อต้องการที่จะให้ทนทนกันนะครับคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะปูพื้นนี่นะฮะ เป็นตัวเกรดหนานะครับแล้วก็หนาทนทนเกรดเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับคืออย่างนี้แล้วก็ เสริมด้วยเส้นใยข้างหน้านะครับเส้นใยข้างหน้าก็คือ สามารถที่จะถอดออกได้นะครับนี่อย่างนี้ นี่นะฮะคืออย่างนี้นะครับนี่คือเกรดงานตัวเหนียวเส้นใยไวนิลตัวเหนียวนะครับใช้ทนทนคันนี้ก็เขาเลือกสีให้เข้ากับตัว ภายในของรถเลยเสร็จแล้วก็ใส่กึบลงไปกดล็อกได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ นี่ทางร้านเราอะนะครับเวลาท่านมา ทำเบาะแคปเราก็จะตัดลงแนวให้เหมือนกันทุกคันเลยนะครับของที่ร้านนะครับเราจะตัดแนวให้นะฮะเพื่อจะให้ลงตัวกับ ตัวรถเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ สำหรับรถกระบะทุกรุ่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของร้านนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะ เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานมีลานจอดรถสะดวกสบายนะครับมีห้องรับรองลูกค้ามาเลือกก็รอรับกันได้เลยหรือสั่งไว้ก่อนนะมาถึงใส่เลยก็ไม่ต้องรอนานนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า อ่า แอดคาเก้าเก้า นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ